อันนี้ถัดไปนะครับ เพื่อที่จะคำนวณ เพื่อที่จะคำนวณอัตราการตายนะครับ จากการติดเชื้อในอนาคตเนี่ยที่ ที่ คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ย ผู้เขียนเขาก็สมมุติว่าการตายในอนาคตเนี่ยก็จะคล้ายกับช่วงปี ช่วงการระบาดนะครับ ช่วงฤดูการระบาดของไวรัสเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่ง ประมาณหยาบๆเนี่ยนะ ว่ามีคนอเมริกันเนี่ยตาย สามหมื่น คนนะครับ จากโควิด อันนี้ก็อ้างอิงเอกสารที่แปด นี่เขาบอกว่าถ้าเกิด สมมุติว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ประชากรของสหรัฐเนี่ยติดเชื้อนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากย่อหน้าก่อนๆนะย่อหน้าข้างบนนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้ามีประชากร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อ แล้วก็มีคนตาย สามหมื่น คนเนี่ย ก็เท่ากับว่าอัตราการตายเนื่องจากการติดเชื้อเนี่ยก็จะคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอกสารเบอร์แปดก็ น่าจะเป็นพวกสถิติเนาะ เนี่ย Our World in Data อ่าอันนี้ก็ ข่าวในเมืองไทยก็อ้างบ่อยๆนะครับ ก็คือข้อมูลระดับโลก จากฐานข้อมูลที่เรียกว่า Our World in Data นะครับ อันนี้เขาก็ไปเอายอดจำนวนคนตาย ประจำรายสัปดาห์เนี่ยมาอ้างอิงนะครับ